เราคิดดีพูดดีทำดี พระนิพพานนั้นส่งบุญมาก็ดี ส่งผลความสำเร็จมาก็ดี ก็จะสำเร็จได้อย่างง่ายๆสวนกระแส แตกต่างจาก ชาวโลกทั่วๆไป แต่ถ้าเผลอไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี พยายามมาก็จะได้ช่อง สอดผังที่ไม่ดีเข้ามาทำลายได้ เพราะพระกับมารมาสู้กันอยู่ เราเป็นฝ่ายพระ ดังนั้นเมื่อเราเป็นบุคคล อัศจรรย์บุคคลพิเศษ ถ้าทำพิเศษอย่างนี้ ก็ต้องทำให้มันถูกหลักวิชา คือต้องคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแบบสวนกระแส ไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นยังไง อะไรจะเป็นยังไงโลกจะเป็นยังไงดินอากาศฟ้าสิ่งแวดล้อม จะเป็นยังไง เราสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ สวนกระแสไปได้ ถ้าหากเราไม่ให้โอกาสมารได้ช่อง ส่งผลผ่านทางความคิดของเรา ที่เผลอไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี กลุ้มอกกลุ้มใจวิตกกังวลอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นมารก็ได้ช่องส่งผล แต่ถ้าเราไม่สนใจสิ่งแวดล้อมนั้น ใจนิ่ง อยู่ในบุญ ที่เราได้สั่งสมมาในบุญกุศลที่สั่งสมมา อยู่ในธรรมที่เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน อย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน มารก็ไม่ได้ช่อง มารไม่ได้ช่อง บุญก็ได้ช่อง บุญก็ได้ช่องส่งผล ส่งผังสำเร็จให้มันเกิดขึ้น นี่เป็นหลักวิชาเป็นสิ่งที่สำคัญที่ พวกเราอาจจะไม่ทราบ